เมื่อเราพลัดพรากจากกันเนี่ย เวลาจะเป็นตัวเยียวยาทำให้คนคนนั้น ฟื้นขึ้นมาเร็วหรือช้า ถ้าเข้มแข็งมากก็ฟื้นเร็ว ถ้าเข้มแข็งน้อยก็ฟื้นช้าบางคนก็ใช้เวลาเป็นเดือนบางคนก็ใช้เวลาเป็นปีความผูกพันเป็นสิ่งที่รุนแรงเพราะว่า มันเกิดขึ้นจากความพลัดพรากนั้น มันไม่ง่ายที่เราจะปล่อยจะวางแต่การเวลามันจะเยียวยารักษามันเองมันจะค่อยเป็นค่อยไปค่อยยอมรับความจริงทีละเล็กทีละน้อยแล้วมันก็จะ ลดน้อยถอยลงไปคนไหนไม่เจอด้วยกับตัวเองก็จะไม่มีก็จะไม่รู้ ว่ามันรุนแรงขนาดไหน ดังนั้นพวกเรามาร่วมงานศพไม่ว่าจะเป็นงานศพญาติงานศพคนรู้จัก ไปร่วมเถอะ เพราะการไปร่วมเนี่ยทำให้ความโศกเศร้าเสียใจของคนที่เขาสูญเสียเนี่ย เบาบางลดน้อยถอยลงไปเหมือนกับเราไปช่วยเยียวยาจิตใจของเขาที่เกิดจากการสูญเสียเกิดการจากการพลัดพราก เขาก็จะฟื้นตัวเร็วพอฟื้นแล้วก็ใช้ชีวิตต่อไป นี่คือ ความพลัดพรากความผูกพันที่เกิดขึ้น จาก สิ่งที่เราได้สูญเสีย คนที่รู้จักไป ทีนี้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย เราเกิดมาแล้ว ในทางพุทธศาสนานั้น เวลาเรามาวัดเนี่ยเราจะเห็นป้ายตาลปัตรของพระท่านมาสวด เกิดแก่เจ็บตายส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้ความหมายก็ชัดเจนอยู่แล้ว บางวัดบางที่ก็จะเป็น ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้น ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้น ไปถามคนส่วนใหญ่ก็ตอบเหมือนเหมือนกันไปไม่กลับก็คือตาย หลับไม่ตื่นก็คือตาย หลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีก็ตาย หนีไม่พ้นก็ตาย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 อย่างเดียวมันไม่ใช่นะ ไปไม่กลับคืออะไร ไปไม่กลับคือเวลาที่เราเกิดมาเนี่ย หมดแล้วคือหมด ขอไม่ได้ด้วยแม้แต่วินาทีเดียวถ้าถึงวันตายแล้วขอไม่ได้ เวลาหมดแล้วหมด นี่คือไปไม่กลับ เวลาหมดแล้วก็คือหมดโยมไม่สามารถจะกลับไปเป็นคน หนุ่มอีกได้ไม่สามารถที่จะกลับไปเป็นเด็กอีกได้ เป็นผู้ใหญ่ก็คือเป็นผู้ใหญ่ไปหน้าเรื่อยๆ กลับไปเป็นเด็กอีกไม่ได้นี่คือไปไม่กลับคือเวลาหมดแล้วก็คือหมด แล้วเวลาทุกคนจำกัดหมดนะเขาไม่ได้ให้เราอยู่ตลอดไปนะไม่ถึง100 ปีเราก็จากโลกนี้ไปแหละ นี่คือไปไม่กลับ หลับไม่ตื่นหลับไม่ตื่นก็หมายถึงว่าคนเราเกิดมาแล้วเนี่ยถ้ายังลุ่มหลงอยู่ หลงทรัพย์สมบัติหลง เงินทองที่หลงคู่หลงสามีหลงภรรยา หลงมากๆก็ไม่ตื่น การที่คนเราหลงอะไรมากๆมันก็ไม่ตื่นเขาเรียกว่าหลับไม่ตื่น ฝืนไม่มี ฝืนไม่มีก็หมายถึงร่างกายของเรา ชราแล้วแก่แล้วเหี่ยวแล้วย่นแล้ว ก็เอาคืนไม่ได้ เราจะกลับมาเป็นหนุ่มสาวเหมือนเดิมก็ไม่ได้อันนี้คือ ไปไม่กลับแล้วแก่ไปหน้าเรื่อยๆสุดท้ายฝืนไม่มี ฝืนไม่มีหมายถึงอะไรฝืนไม่มีก็หมายถึงว่าเอาขออภัยฝืนไม่มีว่าไปแล้ว ฝืนไม่มีก็หมายถึง วัยของเราสังขารของเราหน้าตาของเรานะมันแก่มันชรามันร่วงมันโรยแล้วมันก็หมดไป ฝืนไม่มีหนีไม่พ้นคืออะไรหนีไม่พ้นก็คือว่ากรรมที่เราได้ทำเอาไว้กรรมดี ส่งเสริมให้เรามีความสุข กรรมไม่ดีก็ ทำให้เรามีความทุกข์ เราหนีไม่พ้น นั้นปัจจุบันก็เป็นผลมาจากอดีต ปัจจุบันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ส่งเสริมให้เกิดอะไรอีกในอนาคต หนีไม่พ้นก็คือหนีไม่พ้นจากสิ่งที่เราทำ หนีไม่พ้นจากสิ่งที่เราเป็น เราทำอะไรไว้เราก็หนีไม่พ้นดังนั้น ไปไม่กลับ คือเวลา หลับไม่ตื่นคือคนที่ลุ่มหลง ฟื้นไม่มีคือวัยของเราสังขารและร่างกายของเราแก่โลงลา หนีไม่พ้นก็คือกรรม ที่เราได้ทำไว้เราก็จะพบเจอ บางคนจากโลกนี้ไปเหมือนกับคนหลับสบายสบาย บางคน จากโลกนี้ไป มีแต่ความกังวล ตาก็นอนไม่หลับ นะ นั้น เวลาไปก็ไปคนเดียว มาก็มาคนเดียว ลูกหลาน สามีภรรยาก็มาส่งได้แค่เมรุเผาศพ มาคนเดียวไปคนเดียวนั้นการอยู่คนเดียวเนี่ย สิ่งที่มันอันตราย มากๆก็คือความคิด ทำยังไงให้เราคิดดี มีกุศลเจตนาก็ทำแต่สิ่งดีๆ มันก็จะเกิดกุศลเจตนาขึ้นโดยอัตโนมัติเวลาเราจะจากไป สิ่งดีๆมันก็จะ เกิดขึ้นเองเราไม่ต้องไปนึกมัน เราไม่ต้องนึกมันข้อสำคัญก็คือ เราจะจากไปใน สภาพที่เรายังคิดดีได้ยังไงปัญหามันคืออยู่ตรงนี้แหละ เพราะเราไม่รู้ว่าจะไปวันไหนเหมือนกับที่วัดนี้ มีญาติโยมมาเผาศพ เฉพาะโควิดก็120กว่าแล้วเฉพาะโควิด120กว่าแล้ว วันละ2ศพ3ศพ6ศพก็มี นะไม่รวมที่ตายเพราะโรคอื่นนะโควิดนี่120กว่าแล้ว มีทุกวัย มีทั้ง ชราเกิน60ส่วนใหญ่ก็เกิน60พวกนี้แพ้ ร่างกายสู้ไม่ไหวเกิน60เนี่ยเยอะ40ก็มี30ก็มี นะไม่ได้เลือกวัย ดังนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย คนเราเกิดมาเนี่ย เราผ่าน ปฐมวัย มัชฌิมวัย ปัจฉิมวัย ในทางพระพุทธศาสนานั้นไม่ได้กำหนดวัยด้วยอายุแต่กำหนดวัยด้วยสภาพของร่างกายของเรา เมื่อไรเราเกิดมาแล้ว ร่างกายแข็งแรงกระฉับกระเฉง ว่องไวเราเรียกว่าปฐมวัย เมื่อไรร่างกายเรา โตเต็มที่ แต่ไม่สูงต่อไปแล้วแต่จะขยายออกข้างๆมีสติ ยับยั้งชั่งใจ ได้ เราเรียกว่ามัชฌิมวัย วัยไหนร่างกายเริ่มทรุดโทรม เริ่ม หลงหลงลืมลืม ก็เป็นปัจฉิมวัยเป็นวัยสุดท้าย เราผ่านวัยมาตั้งแต่ปฐมวัยมัชฌิมวัยและปัจฉิมวัย แล้ววัยไหนล่ะเราถึงจะเข้าใจชีวิตเราดีที่สุด เราผ่านมา ในวัยกลางคนเราถึงจะเข้าใจชีวิต วัยกลางคน ของเรา ก็อาจจะประมาณ40กว่าๆเป็นวัยกลางคน พอถึงวัยกลางคนเนี่ย เราไม่ต้องให้ใครมาสอนมาอะไรเรามาก นะ40กว่าๆนี้เราจะเริ่มเข้าใจว่าอะไรจำเป็นสำหรับชีวิตเรา การที่เรามีเงินมีทอง เงินทองก็ทำให้ชีวิตเรา ง่ายมากขึ้นสบายมากขึ้น เงินทองเนี่ยมันซื้อไม่ได้ทุกอย่างหรอกแต่มันทำให้เราสะดวกสบายมีอยู่มีกิน เงินทองก็ทำให้เรามีความสุขได้ ในขณะเดียวกันความสุขก็ทำให้เรามีเงินทองได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย เงินทองที่เรามี ซื้อไม่ได้ทุกอย่าง แต่มันก็ทำให้ชีวิตเรานั้นราบรื่น มีอยู่มีกินมีใช้ เงินทองทำให้คนเราได้มีความสุข ในขณะเดียวกัน ความสุข ก็ทำให้เรามีเงินมีทองได้เมื่อเรามีความสุขแล้วเราก็เอา เวลาที่เรามีความสุขนั้นไปหาเงินหาทองได้ นั้นในชีวิตของคนเรา เกิดมาแล้ว ก็ จะเข้าใจชีวิตก็คือเมื่อ เราล่วงมาสู่วัยกลางคน จะเข้าใจชัดเจนเลยว่าอะไรจำเป็นอะไรไม่จำเป็นอะไรมีก็ได้อะไรไม่มีก็ได้ ยิ่งโตเท่าไหร่เพื่อนยิ่งน้อยลงเท่านั้น ถามว่าทำไมยิ่งโตเท่าไหร่เพื่อนยิ่งน้อยลงเราจะมีเพื่อนเยอะตอนไหนตอนที่เรายังเด็กพอโตขึ้นเพื่อนจะน้อยลงน้อยลงยิ่งแก่เท่าไหร่เพื่อนยิ่งน้อยทำไมยิ่งแก่เพื่อนยิ่งน้อยก็เขาตายไปหมดแล้วอะเหลือแต่เรา เพื่อนเล่นไม่มีเพื่อนกินไม่มียิ่งอายุมากก็มีแต่เพื่อนตาย ถามว่าทำไมเมื่อเราอายุมากขึ้นเพื่อนก็น้อยลงเรื่อยๆเหตุผลก็คือว่า เพราะเราเริ่มเข้าใจชีวิตแล้วว่า อะไรจำเป็นอะไรไม่จำเป็นเพื่อนบางคนไม่จำเป็น เราก็จะตัดออกเองจากชีวิต คนไหนจริงใจกับตัวเรากับชีวิตเรา ช่วยเหลือได้เมื่อเรายากเราลำบากเราก็จะคบคนนั้นต่อไปยิ่งอายุมากเพื่อนเราก็ยิ่งน้อยลงเรื่อยๆเพราะเราจะตัดออกเองอะไรที่ไม่จำเป็นเราก็ตัดออกไปเรื่อยๆดังนั้น เราไม่ต้องแปลกใจว่าเราแก่แล้วทำไมเพื่อนเราน้อยลงเป็นเรื่องธรรมชาติ ดังนั้นเมื่อชีวิตเราผ่านพ้นมาถึงวัยกลางคนเราก็จะเข้าใจเองเข้าใจโดยที่ไม่ต้องให้ใครมาสอน เราจะเข้าใจมากขึ้นแต่ถ้ายังไม่ถึงวัยกลางคนก็ต้องสอนกันไปเรื่อยๆนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายวันนี้เราได้ฟังพระธรรมเทศนา มา ก็เห็นว่าพอสมควรแก่เวลา พฤษภเกสรอีกกุญชรอันปลดปลง โททนเสน่ห์คงสำคัญหมายในกายมีนรชาติมาหลายสิ้นทั้งอินทรีย์สถิตแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกาด้วยบุญด้วยกุศลทั้งหลายที่เราทั้งหลายได้ มีการสวดอภิธรรมทำบุญทำกุศลทำบุญเลี้ยงพระ ทุกๆอย่างที่เราทำมาตลอดนั้นขอให้เป็นบุญเป็นกุศลส่งไปถึงดวงจิตดวงวิญญาณของนางพิมพรขันธมาลีอายุ 76 ปีผู้วายชนก็ขอให้ไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์แล้วก็